สวัสดีครับ ผมช่างแนนนะครับ วันนี้ ผมช่างแนนจะพามา ดูวิธีการ ไล่น้ำหมึกนะครับ ดึง ไล่อากาศ คือดึงหมึกเข้าสู่ตลับนะครับ ของเครื่องปริ้น MP287 นะครับ รุ่นนี้ Canon จะมีคุณสมบัติพิเศษ ในการ ดูดหมึกที่ดีนะครับ ดูดหมึกเข้าสู่ตลับที่ดีนะ ยอมรับเลยว่า Canon นี้ สามารถดึงหมึกได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง นะครับ นี่ครับ เครื่องปริ้น Canon MP287 ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้งาน ประมาณ1อาทิตย์ หรือว่า2อาทิตย์นะครับ หรือนานกว่านี้นะ ก็จะมี น้ำหมึกก็จะไหลย้อนคืนนะครับ เราต้องทำอย่างไรให้น้ำหมึก เข้าสู่ตลับโดยที่ไม่ต้องมาเอาเข็มเอาสลิงนะครับ สลิงมาปั๊มตรงนี้ ปั๊มไล่หมึกมา ถ้าเราปั๊มตรงนี้นะครับ ก็จะเสี่ยงต่อการที่แรงดันจะมาสู่ ตลับหมึก เยอะทำให้หัวพิมพ์ช็อตนะครับ หัวพิมพ์เสียง่ายนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ แล้วก็ดูนะครับ คือ น้ำหมึกไม่เข้านะครับ เข้าบ้าง แต่ยังไม่ถึงตลับ ต้องให้ถึงตรงนี้นะครับ ถึงประมาณตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ก็คือปิดฝาลงนะครับ รอให้ขึ้นเลข1นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เครื่องพิมพ์ก็ขึ้นเลข1แล้วนะครับ ก็คือปกติทุกอย่างนะครับผมขึ้นเลข1แต่ว่าในกรณีนี้ ถ้าเป็นทุกคนก็ ให้กดตัวนี้นะครับ กดรูป เครื่องมือนะครับผม กด3ครั้ง ดูที่จอนะครับดูที่จอไปเรื่อยด้วยนะครับ1ครั้งจะเป็นตัว A นะครับ กดครั้งที่2จะเป็นตัว H นะครับ กดครั้งที่3ครั้งที่3ก็จะเป็นตัว Y นะครับ ครั้งที่3เป็นตัว Y ให้เรา อยู่ที่ตัว Y นะครับ แล้วก็ กด back หรือว่า color ก็ได้เพราะว่าจะเป็นปุ่ม start ยืนยันคำสั่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น สัญลักษณ์ตัวอักษรที่จะสามารถ ปั๊มหมึกเข้าสู่ตลับนะครับแต่ในกรณีนี้ผมจะไม่วางลงแบบนี้นะครับ ผมจะให้ทุกคนเห็นว่า เครื่องปริ้น รุ่นนี้สามารถดึงหมึกได้ดีแค่ไหน ดูนะครับ ผมจะเอาขึ้นนะครับ แต่ทุกคนให้วางลงก็ได้นะครับหรือว่าจะทำแบบผมก็ได้นะครับ ให้เอาขึ้นนะครับแล้วผมจะเอาใส่ตรงเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ตลับหมึกเข้าสู่โหมดพร้อมทำงาน นะผมจะยัดลงไปนะครับ คือผมทำแบบนี้คือเพื่อที่ต้องการให้ทุกคนเห็น การทำงานของการดึงน้ำหมึก การไล่อากาศนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาเอาสลิงมาปั๊มตรงรูนี้นะครับ เดี๋ยวหัวพิมพ์มันจะช็อตเร็วนะครับ เมื่อกี้เรากดไปที่ตัว Y นะครับ เอาใหม่นะครับดูใหม่นะครับ ผมจะ reset ก่อน พอ reset นี่คือหน้าจอปกติ เราจะถ่ายเอกสารก็ได้แต่ทุกครั้งก่อนที่จะถ่ายเอกสารนะครับผมแนะนำให้ทุกคนยกฝาขึ้นถ้าเราไม่ได้ใช้สักประมาณ1อาทิตย์นะครับไม่ได้ใช้เครื่อง1อาทิตย์ ก่อนที่จะปริ้นงานก่อนที่จะถ่ายเอกสารแต่ละอย่างนะครับ ให้ยกฝาตัวนี้ขึ้นดูก่อน ให้สังเกตว่า สายน้ำหมึก ของเรานี่ มันมีอากาศไหมถ้าเกิดสายน้ำหมึกของเรานี่ มันมีหมึกเต็มทุกเส้นเลยจาก สายน้ำหมึกไปสู่ตลับนะครับ ไปสู่ตลับ ถ้ามันเต็มทุกเส้นก็ให้เราทำการสั่งปริ้น งานได้เลยหรือว่าถ่ายเอกสารได้เลยแต่ถ้าเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเราเห็นว่ายังมีฟองอากาศ หมึกเข้าไม่เต็มนะครับขอร้องให้ทุกท่านนะครับเพื่อที่จะรักษาคุณภาพของหัวพิมพ์นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้หมึกขาดตลับนะครับ เราต้องทำการดึงหมึกก่อนนะครับอันนี้ผมสอน แนะนำแบบละเอียดนะครับ นี่แบบละเอียด ก็คือถ้ายังไม่เข้า ให้เราทำเลยนะครับโดยที่ วางตัวนี้ลง นะครับแล้วกดตัว Y หรือว่าจะทำแบบผมก็ได้ก็คือเอาตัวนี้มาใส่ เซ็นเซอร์ไว้เพื่อที่จะดูการทำงานของ การวิ่งของหมึกนะครับ ก็คือกด รูปเครื่องมือนะครับ1จะเป็นตัว A นะครับ2จะเป็นตัว H 3จะเป็นตัว Y ให้กดมาที่ตัว Y แล้วก็กด Black หรือ Color นะครับเริ่มเลยนะครับ ผมเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ดูสังเกตดูหน้า น้ำหมึกวิ่งแล้วนะครับ นี่แหละครับคือคุณสมบัติพิเศษของ Canon ว่าทำไมเครื่องปริ้นรุ่นนี้ถึงอยู่ยงคงกระพันนะครับ เขาจะสามารถดูดหมึกได้ดีมากๆ รุ่นนี้ดูดหมึกได้ดีแล้วก็ ตลับก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับถ้าเกิดตลับหัวพิมพ์สึก หัวพิมพ์ช็อตนะครับ ก็หัวดำก็ตกตอนนี้ก็นิดนึงถ้าเข้าร้านซ่อมก็ประมาณ600กว่าบาท700กว่านะครับ หัวสีก็จะแพงเกินกันประมาณ100 ถึง 200 บาทนะครับ รอประมาณสัก1 นาทีกว่าๆนะครับ เขาก็จะหยุดนะครับหยุดอยู่ที่เลข1นะครับ ผมจะดูว่าเขา น้ำหมึกเข้าถึงตลับหรือยังผมจะดึงตัวนี้ออกจากตัวเซ็นเซอร์ปิดฝานะครับ แทนการปิดฝาตัวนี้ผมจะดึงออกมา เช็คดูนะครับ เข้าเลยยังเอ่ยนะครับ ตัวนี้ ยังมี เส้นหนึ่งสีแดง ยังไม่เข้านะครับ ตัวนี้ยังเข้าสีดำเข้าหมดแล้วนะครับสีอื่นก็เข้าแล้วเหลือเส้นหนึ่งผมจะทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับอีกรอบหนึ่ง ทำจนกว่าจะเข้าครบทุกเส้นนะครับ เรียงนิดนึงครับ สีแดงเรียงนิดนึงมาถึงตรงนี้ละเรียงนิดนึงนะครับ ผมจะปั๊มอีกครั้งหนึ่ง ปิดฝาหรือว่าใช้ตัว อันนี้ ยัดลงไปก็ได้นะครับ ตรงตัวเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าขึ้นเลขหนึ่งค่อยกดนะครับทำเหมือนเดิมนะครับขึ้นเลขหนึ่ง ขึ้นเลขหนึ่งแล้วนะครับขึ้นเลขหนึ่งแล้วเราก็กด3ครั้งนะครับรูปเครื่องมือ ก็เลย1ตัว A 2ตัว H 3ตัว Y นะครับ ตัว Y แล้วก็มากด Start หรือ Color นะครับ เริ่มเลยนะครับ มาดูการทำงานกัน เดี๋ยวน้ำหมึกตรงนี้ผมจะซับออกอยู่นะครับใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ถ้าเกิดน้ำหมึกลงเปื้อนลงข้างล่างนะครับ ใช้กระดาษทิชชู่ซับนะครับ เครื่องปริ้นรุ่นนี้เป็นเครื่องปริ้นที่ใช้ง่ายมากแล้วก็ตลับหมึกก็ถือว่าราคาประหยัดดีนะครับ แต่จะเป็นแทงข้างนอก แทงข้างนอกติดตั้งเองแต่ว่า ก็ คิดว่าไม่มีผลอะไรนะครับผมแทงข้างนอกนะ เรามาดูตรงที่คุณภาพของหัวพิมพ์ดีกว่าแล้วก็ราคาผมว่าถือว่าโอเคหัวพิมพ์คุณภาพ ราคาก็โอเคเปลี่ยนแต่ละครั้งก็ถ้าเป็นรุ่นอื่นรุ่นใหม่ๆอย่างนี้ก็ตกไป หัวละพันกว่าบาทนะครับหัวเดียวนะครับ หัวดำอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้อยู่ที่600-700นะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้ำหมึกเข้าหรือยัง เดี๋ยวรอให้เครื่องหยุด ทำงานก่อน ครับเดี๋ยว สักแป๊บนะครับ ผมจะให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ ให้ดูแบบละเอียดเลย เดี๋ยวกำลังออกมานะครับ ผมจะเปิด ดึงอันนี้แทนการเปิดฝาขึ้นนะครับ เรามาดูกันนะครับ ทำสองรอบจากน้ำหมึกอยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้เลย ทำรอบเดียวนี่เกือบเข้าทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเขาจะอยู่ไกลพอทำรอบสองปุ๊บมาดูกันนะครับ นะเข้าหมดแล้วนะครับ เข้าเต็มทุกเส้นถ้าเต็มแบบนี้ ให้เราทำการถ่ายเอกสารหรือใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้คือผมขอแนะนำว่า ก่อนใช้งานแต่ละครั้ง ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้เลย5 วัน 6 วันอย่างเงี้ยให้เราเปิดดูก่อนเปิดขึ้นดูว่ามีอากาศไหมนะครับ อย่างที่ผมได้คุยไว้แล้วตอน เริ่มต้นคลิปนะครับ ให้ดูก่อนถ้ามีอากาศให้ทำเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ถ้าไม่มีอากาศถ้ามันเต็มแบบนี้ก็คือใช้งานไปเลยนะครับใช้งานได้เลยนะครับวางฝาลง ใช้งานได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับ และที่สำคัญนะครับก็คืออยากให้ ทุกคนนะครับ ทุกท่านที่ใช้เครื่องปริ้นไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามนะครับ อย่างน้อยๆให้เปิดเครื่องหนึ่งครั้ง ถึงท่านจะไม่ปริ้น ไม่ถ่ายเอกสารไม่ใช้งานอะไรก็ช่างนะครับ ขอให้ทุกท่าน เดินมาปุ๊บเดินผ่านเครื่องเนี่ยเสียบปลั๊กไฟนะครับ เสียบปลั๊กไฟ เสียบปลั๊กไฟแล้วก็ให้เปิดเครื่องนะครับ กดเปิดเครื่อง ไม่ถ่ายก็ได้ นะ เปิดเครื่องแล้วรอให้เครื่องขึ้นเลขหนึ่งแบบนี้ แล้วท่านก็ ทำการปิดเครื่องได้เลยนะครับ7 วันทำหนึ่งครั้ง7 วันเปิดหนึ่งครั้งเปิดหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ ช่างแนน หรือว่าช่อง ทีวีไอทีช่างบ้านนอกนะครับ ก็ ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสาระดีๆนะครับ ผมสาระดีๆที่นำมาฝากทุกๆท่านนะครับ อาจจะ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่ <coughs> ขอโทษครับ ท่านที่ใช้เครื่องปริ้นรุ่นนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ รุ่นนี้ ผมก็จะขอ จบการ เสนอสาระ ความรู้ในการแบ่งปัน นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ หรือทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแนนนะครับ หรือบ่าวแนนพาเลาะนะครับ เพจบ่าวแนนพาเลาะนะครับ แล้วก็เพจ ทีวี ไอทีช่างบ้านนอกนะครับ ช่างบ้านนอกนะครับ วันนี้ผมก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ